สวัสดีครับ ผม A Surasak นะครับ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่ตลาดพี่ญาคนรุมนะครับ เป็นที่ Talk of the Town มากฮิตติดกระแสของอร่อยของถูกอยู่ที่นี่ครับผม อยู่ที่โซนคลองหลวงนะครับ เดี๋ยวผมให้เส้นทางอีกทีนึง เดี๋ยววันนี้เราไปดูว่าเขาขายอะไรกันบ้างครับผม ข้างหน้านี่ก็จะเป็นเกี๊ยวนะ โอ้โห เยอะแยะมากเลยนะครับ ก็จะเป็นเกี๊ยวสีเหลืองทอง ใครสนใจก็แวะซื้อได้ ก็จะมีกุ้ง ปูอัด หมูเด้ง โบโลน่านะครับ เห็ดเข็มทองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขายไก่นะครับ ก็จะเป็นไก่ย่าง ข้าวโป่งนะครับ เดี๋ยวเราจะดูไปทีละฝั่งนะครับ เราจะดูฝั่งนี้กันก่อน วันนี้ดีครับไม่ร้อนนะฮะวันนี้ไม่ร้อน แดดไม่ค่อยมีเท่าไหร่ไม่ร้อน แล้วก็จะมีเป็ดย่างนะครับ เป็ดย่าง ตัวละ 450 ครึ่งตัว 230 นะครับ น่ากินมาก วันนี้เราก็เล็งๆห้อยจ้อนะ เดี๋ยวเราเดินไปดูก่อน ขาหมูก็อร่อยนะครับ เราจะเดินไปดูก่อน แล้วเราค่อยซื้ออีกทีหนึ่งอันนี้จะเป็นกะเพราแซ่บนะครับ กะเพราแซ่บ 20 บาทเท่านั้นครับผม ถูกมาก ขนมครกก็มีนะครับ น้ำส้มของหวาน ถ้ามาวันธรรมดานี่จะรู้สึกร้อนนิดหนึ่งนะ เพราะว่ามันน่าจะมีแดดมีอะไร แต่ว่าคนจะน้อยครับวันธรรมดา วันนี้วันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะนิดนึง แต่ก็ถือว่าพอได้อยู่ครับผม เบเกอรี่พิซซ่าใช่นี้หรือเปล่าหน้าที่ลูกผมอยากจะกิน ตอนนี้ก็ลูกบอกว่าอยากจะกินนะครับ เดี๋ยวให้ลูกมาซื้อนะครับผม ผักสดก็มีนะฮะ ปลาแห้ง โอ้โห นี่เลยฮะ ที่เราจะซื้อ จ้อปูยักษ์อ่างศิลา ลูกละ 25 บาท ใหญ่มากครับผม ใหญ่มาก เดี๋ยวแวะมาซื้อ เดี๋ยวแวะมาซื้อ โอเคมีลูกชิ้น แล้วก็มีปลาทอดนะครับ อันนี้ก็เป็นพี่เก๋เพื่อนพี่ยานะครับปลาทอด อันนี้จานละเท่าไหร่ครับ35ไม่มีปลาสลิดใช่ไหมครับ โอเคครับ ก็จะเป็นปลาทอดนะครับ ปลานิลแดดเดียว โอเค อร่อยเดี๋ยวเราจะแวะมาซื้อตัวนี้ มีไข่นะครับ นอกจากปลาทอดแล้วก็จะมีปลาที่ยังไม่ทอดก็มีนะครับก็ มาเลือกซื้อเลือกหากันได้ ปลาที่ยังไม่ทอด นี่ก็จะเป็น ผ้าถุง มีน้ำนะครับ ของหวาน อันนี้ข้าวหมกไก่นะครับใครสนใจข้าวหมกไก่ก็ มาดูกันได้ดูน่าอร่อยมาก ผลไม้ก็มีนะครับ วันนี้เราจะไม่ได้เข้าไปที่โกดังของพี่ยานะเราจะมาดู โซนอาหารที่มาขายเพื่อรองรับลูกค้าของพี่ยาเท่านั้นนะครับ โอเค หมดไปแล้วโซนหนึ่ง เป็นยังไงบ้างครับนี่แค่ฝั่งเดียวนะยังเหลืออีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับว่ามีอะไรขายกันบ้างครับผมแต่เราก็เล็งๆไปแล้วหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นจอปูยักษ์นะครับแล้วก็ปลาทอดนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีสเต๊ะนะครับอีกอย่างหนึ่งนี่สเต๊ะเราจะมาซื้อสเต๊ะนะครับ สเต๊ะถุงละ50นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราดูก่อนเดี๋ยวเรากลับมานะครับ สเต๊ะ ของหวานก็มีนะครับ เราจะซื้ออะไรอย่างละเราจะซื้ออะไรบ้างนะหมู ห้อยจ้อนะครับปลาทอดแล้วก็สเต๊ะนะครับ มะม่วงนะครับ แก้ร้อนดับร้อนได้
ห่อละ5 บาทจ้าหวานมันจ้าห่อละ5 บาทจ้า
ปลาทูก็มีนะครับใครอยากจะซื้อปลาทู นี่ข้าวหลามด้วยนะเดี๋ยวผมก็จะซื้อข้าวหลามนะครับ ข้าวหลามขายกระบอกละ35 40 30นะครับมีหลายราคา เดี๋ยวเรากลับมาเอาครับผม โอ้โหมีของน่ากินเยอะมากเลยนะครับ เท่าที่ลิสต์มานี่ เยอะแยะมากมาย คอนเซปต์ของเราคือซื้อวันนี้ กินวันนี้แล้วก็หมดวันนี้นะครับ ซื้อทุกอย่างกินวันเดียวนั่นเอง หมูสะเต๊ะมีหลายเจ้านะหมูสะเต๊ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเรนโบว์ขนมปังลาวานะครับ นี่ก็จะเป็นข้าวหลาม ของมีไม่ค่อยหลากหลายแต่ว่าเน้นคุณภาพนะครับ เท่าที่ดูคือเน้นคุณภาพ เราจะเดินฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้แล้วก็เราจะให้ชมบรรยากาศรวมๆอีกรอบหนึ่ง ในวันเสาร์ที่ 16 มีนาคมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ขนมบ้าบิ่นนะครับบ้าบิ่นแผ่นหนาเลย นะ ใครชอบบ้าบิ่นก็มาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ จะหมดแล้วฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นเป็ดนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ด ต้มกันใหม่ๆเลย อันนี้ก็จะเป็น กุ้งเผา100 เดียวนะครับกล่องละ100 บาท ข้าวขาหมูครับข้าวขาหมูกตัญญูกล่องละ20 บาทนะครับ ถ้าไม่หมดนะครับดูคิวครับผมอร่อยแค่ไหนดูคิวเลยครับผม ยาวเป็นหางว่าวเลยนะ แสดงว่าอร่อยจริงนะครับอะไรที่คิวเยอะๆเนี่ยอร่อยนะครับ ดูดิ โอ้โหสุดยอดนะฮะ ไม่รู้ว่าเราจะซื้อทันหรือเปล่าถ้าไม่หมดก่อนนะ เท่าที่ดูมาก็จะมีข้าวขาหมูกตัญญูกับเกี๊ยวนี่แหละที่คนลุมนะครับ เข้าคอนเซ็ปต์พี่ญาคนรุมโอเค เดี๋ยวรอบนี้นะครับเราจะกลับไปดูบรรยากาศนะครับเพราะว่าเราถ่ายอาหารให้ดูแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศว่าคนเขาเดินกันยังไงนะครับ คนค่อนข้างหนาแน่นนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ บรรยากาศคนก็จะเยอะนะครับ บางคนที่เข้ามาซื้อน้ำพริกพี่ญาเขาก็มาเดินหาอะไรกินก่อน เท่าที่ฟังพี่ญาพูดมาก็เป็นคอนเซปต์ในการที่แบบ แต่ก่อนเขาขายน้ำพริกขายอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ คนเยอะเขามารอนะครับไม่มีอะไรกินนะครับพี่ญาก็เลย ให้แม่ค้าเอาของมาขาย นั่นก็เลยเกิดเป็น ตลาดพี่ญาคนรุมขึ้นมานะครับผม พี่ญานี่เขาจะคัดเฉพาะของที่อร่อยและถูกนะครับ ถ้ามาขายแล้วคุณภาพได้ไม่เท่าเดิมเนี่ย อาจจะโดนเชิญออกนะครับจากที่ฟังมา ของที่มาขายที่นี่นะครับ ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะซื่อสัตย์ด้วยนะครับ ขายอร่อยในวันแรก ก็ต้องอร่อยไปในทุกๆวันจนวันสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะหยุดพูดแล้วให้ดูบรรยากาศนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตลาดพี่ญาคนรุม ของกินมีให้เลือกซื้อหามากมายนะครับ ของอร่อยเชิญแวะมาได้นะครับผม ส่วนเส้นทางเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะว่ามายังไงนะครับ ส่วนวันนี้เราก็ต้องขอตัวกลับไปก่อนนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามนะครับ เดี๋ยววันหลังเราจะพาไปดูโกดังของพี่ยานะครับ ว่าเขาขายอะไรบ้าง วันนี้เรามาดูแค่ตลาดพี่ยาอย่างเดียวนะครับ ก่อนจากกันเดี๋ยวผมให้ดูลานจอดรถนะว่าแน่นขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราซื้ออะไรจากตลาดพี่ยามบ้างนะครับ ก็จะมีของที่ซื้อมาจากตลาดแล้วก็ของที่ซื้อมาจากโกดังพี่ยานะครับ เริ่มด้วยพิซซ่านะครับจากตลาดนะครับ เราจะมีเค้กนะกล่องละ 10 บาทนี่แหละนะครับ แล้วก็จะมีขนมอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ข้าวหลามนะครับ บ้าบินของเล่นเด็ก แตงโมนะครับทอดมันกุ้งห่อหมกนะครับ แล้วก็ข้าวหมกไก่หมูสะเต๊ะนะครับซาลาเปานะครับ อันนี้ก็จะเป็นของที่ซื้อมาจากตลาดนะครับ ที่เราบอกว่าจะซื้อแล้วก็มียอด้วยนะเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะหอยจอยักษ์นั่นแหละนะของที่ซื้อจากโกดังก็จะมีปั้นคลิปนะครับ หมูฝอยนะครับกุนเชียง แล้วก็น้ำพริกหมูกระจก น้ำพริกหนังไก่ แล้วก็หมูยอ